สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนเช่นทุกๆครั้งนะคะ ก็มาเจอกับพี่มณฑา แต่วันนี้นะคะพี่มณฑาไม่ได้มาตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ แต่จะมารีวิวเสื้อผ้าให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนที่พี่มณฑาได้รีวิวไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ แต่วันนี้พี่มณฑามีสีใหม่ลายใหม่เข้ามาค่ะ เป็นคอตตอนญี่ปุ่นนะคะ เนื้ออย่างดีเลย ตัวนี้นะคะที่พี่มณฑาเคยบอกว่าผ้าเขาดี คอปกเขาสวย เป็นทรงไหล่ล้ำนะคะ ผ่าหน้าติดกระดุม 6 เม็ด สวยงามนะคะ สวยงามมากๆ ตัวนี้พี่มณฑา คือเวลาเราสั่งซื้อของมาขาย ก็ดูแล้วล่ะว่าปกสวย คอเชิ้ตนี่ที่สำคัญต้องปกสวยนะคะ แล้วก็ฝีเข็มเย็บโอเคใช้ได้ ร้านนี้เขาโอเคค่ะ พี่มณฑาก็เลยตัดสินใจนะคะ สั่งของร้านนี้มาขาย วันนี้ก็จะมีตัวสีพื้นขาวนะคะ เป็นลายใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ พี่มณฑามีกันอยู่วันนี้ มีเข้ามาลายแบบนี้3สีค่ะ สีแรกตะกี้สีเหลืองและสีนี้ก็เป็นพื้นสีน้ำสีกลม พื้นสีกลมนะคะ พื้นสีกลมก็สวยนะคะ คือนี่สีที่ส่องลงมาเนี่ย พี่มณฑาว่าไม่ค่อยเพี้ยนเลยนะ เหมือนจริงนะคะ ไม่ค่อยเพี้ยนเลย สวย สวยมาก คือตามในกล้องวันนี้รู้สึกว่าแสงได้อะไรได้ไม่ค่อยเพี้ยนเนาะ สวยงามค่ะ อันนี้แบบว่ามีทั้งหมด มีสีน้ำเงินนี้แล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกสีหนึ่งนะคะ ตัวนี้สวยล้ำๆอย่างนี้นะคะ ไหล่ความยาวตัวนี้ก็ 24 นิ้วนะคะ รอบอกก็รอบหน้าผ้านะคะ ได้ 46 เนี่ย อันนี้เป็นพื้นครีมนะคะ พื้นครีมตัวนี้ก็สวยค่ะ สว่างสว่าง ใส่แล้วน่ารักสำหรับตัวพี่มณฑาแล้วชอบตัวนี้ ชอบพื้นสีครีมนี้พี่มณฑาว่าสวยงามมากๆ เวลาใส่แล้วมันเหมือนกับว่าเราใส่กับเสื้อผ้าได้หลายๆสีนะคะ หลายหลากสีสวยงาม นี่นะคะ ดอกน่ารักน่ารัก คือทั้งหมดนี้มันเป็นลายเดียวกันเนาะ แต่มองเหมือนไม่ใช่ลายเดียวกันเลย ทั้งหมดเป็นลายเดียวกัน แค่พื้นสีไม่เหมือนกัน ตัวแรกพื้นขาว ตัวที่2พื้นสีกรมท่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพื้นสีครีมนะคะ ตัวนี้เป็นคอตตอนญี่ปุ่น เนื้ออย่างดีเลยค่ะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ทักทายพี่มณฑามานะคะ มีแค่ลายนี้มีแค่3สีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็น cotton ญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่า cotton ญี่ปุ่นตัวนี้นะคะ เป็นพื้นเหลืองแล้วก็เป็นจุดเป็นลาย dot ตัวผ้าลาย dot นะคะ เนื้อนี้จะมีความหนากว่าตัวตะกี้นิดนึงนะคะ มีความหนาความมันกว่า ส่วนด้านข้างก็เหมือนกัน คือจะเป็นข้างโค้งๆนะคะ ตัวนี้เหมือนกันทุกอย่างค่ะ ปกอะไรก็สวย แต่ไม่ถามว่าเฮ้ยสีมันจวดจ้าดดีเนาะ สีมันน่ารักดีก็เลยสั่งมานะคะ สวย ใส่แล้วก็สดใส สดใสดี เนี่ยเนื้อมันจะมีความหนาเกือบๆกับชุดที่อยู่ด้านข้างนี้เลยนะคะ เป็นคอตตอนญี่ปุ่นเนื้อค่อนข้างหนา เนื้อดีค่ะ เนื้อดีมากๆ ลักษณะเสื้อผ้าก็เป็นลักษณะเดียวกัน สวยค่ะ ถ้าสนใจก็ทักนะคะ ตัวนี้ รุ่นลายดอทเหลืองนี้พี่มณฑามีมา2สีเนาะ2สี อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี พื้นขาว พื้นขาวแล้วก็จุดแดงนะคะ นี่สีนี้ก็จะเป็นโอ๊ยขออภัยค่ะ เป็นพื้นแดง พี่มณฑาก็พูดสับไปสับมากลับไปกลับมาตั้งแต่ แรกๆแล้วบอกลูกค้าก็เหมือนกันบอกว่าฉันมีพื้นขาวจุดแดง มันเป็นพื้นแดงจุดขาว มันไม่ได้แดงแจ๊ดนะคะ เป็นแดงออกชมพูเข้มอ่ะ เหมือนชมพูเข้มๆอะค่ะ เป็นแบบออกแดง ยังไงอะ ชมพูออกแดง เอางี้ดีกว่า ชมพูอมแดงนะ ชมพูอมแดงแล้วก็จุดขาว สวยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ พี่มณฑาว่ามันน่ารัก น่ารัก ลายดอทพี่มณฑาก็เลือกมาแค่2ลายนะคะ รอบนี้พี่มณฑาเข้ามา2ลายเท่านั้นนะคะ ลายแดงดอทนี้ก็สามารถใส่กับกางเกงเนี่ยค่ะ เป็นกางเกงแบบ ผ้าเชโก ลินินผ้าเชโกแบบนี้ก็ใส่ได้นะคะ ใส่สวย เราใส่กับสีดำก็ได้ มันใส่กางเกงได้หลายหลากอยู่นะคะ รายละเอียดก็เหมือนกันนะคะ ความยาวเสื้อก็24 คือทุกแบบเหมือนกันหมดละค่ะ เป็นไซส์เดียวกัน ขนาดเดียวกัน แต่ว่าพี่มณฑาจะบอกว่า หน้าผ้ามัน 46 ใช่ไหมทุกคน โอ้ 46 ใหญ่จัง ใหญ่จังฉันใส่ไม่ได้ วันนั้นพี่มณฑารีวิว พี่มณฑาเคยใส่ให้ดูนะคะว่าพี่มณฑาใส่ได้ หน้าอกเสื้อพี่มณฑาเวลาวัดประมาณ 33 นะคะ เรารวมแบบใส่เสื้อชั้นในโน่นนี่นั่นแล้วก็ประมาณ 33 นิ้ว แต่ว่าใส่ได้ แล้วถ้า ลูกค้าบอกว่ามัน เฮ้ย มันใหญ่ไปหน่อย มันใหญ่ไปหน่อย เข้าให้หนูสักนิดได้ บอกพี่มณฑามาเลยค่ะ พี่มณฑายินดีแก้ไขให้นะคะ เพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อที่ร้านเขาบอกว่านิดนึง ขอนิดนึง แบบหน้ากว้างมันประมาณเนี้ย พี่มณฑาใส่ก็แบบหลวมๆ พี่มณฑาชอบใส่เสื้อหลวมๆ แต่ตัวเขาก็บอกว่า ขอให้เข้าให้หน่อย มันเข้าไม่ยากเพราะมันเป็นไหล่ล้ำเราก็วนจากจักรแล้ลงมาถึงชาย เข้าข้างละนิ้วอะไรประมาณนี้ได้ ไม่จำเป็นว่า ฉัน รอบอกเท่านี้ฉันต้องใส่ไซส์38ไม่สวยนะคะ ทรงนี้ต้องใส่หลวมนิดนึง เพราะมันเป็นทรงไหล่ล้ำ ก็เข้ามาสักข้างละนิ้ว ข้างละนิ้วมันก็จะเข้ามาเป็นเหลือ40ประมาณ40 44 ประมาณ 44 ก็จะกำลังดีเลย พี่มณฑาใส่ได้ ขนาดพี่มณฑาไม่เข้าอะไร พี่มณฑาก็ยังใส่ได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักทายพี่มณฑามา เดี๋ยวพี่มณฑาจะปักลิงก์คลิปไว้ให้นะคะ ปักลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้แล้วก็เข้ามาทักในหลังบ้านไม่ต้องกลัวนะคะ ลิงก์ไลน์เข้ามาได้เลย เข้ามาแล้วก็เปิดที่ไลน์แล้วมันก็จะเด้งเข้าไปในไลน์เลย ในไลน์ก็จะมีแต่เสื้อผ้านั่นแหละค่ะ ก็เข้าไปทักทายแล้วบอกว่าหนูสนใจนู่นนี่นั่น แต่วันนี้ที่สำคัญพี่มณฑามีโปรค่ะ มีโปรโมชั่นให้ทุกคนนะคะ โปรโมชั่นวันนี้ก็คือ ตัวละ 390 แต่ใครรับ 2 ตัววันนี้นะคะ พี่มณฑาให้ 700 บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรี จัดส่งให้ฟรี ตัวเดียวก็จะส่งฟรี 2 ตัวมีส่วนลดอีกนะคะ 2 ตัวให้ 700 นะคะ สนใจอย่าลืมนะคะ ทักทายมาพี่มณฑาบอกเลยว่าสวย ปกสวย เชิ้ตปกต้องสวยนะคะ ถ้าเชิ้ตปกไม่สวยก็คือไม่สวยเลยนะคะ เอาละค่ะ พี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขและอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่มณฑาด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ สั่นกระดิ่งเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่มณฑานะคะสำหรับคลิปนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไป บ๊ายบายค่ะ